เอาแล้วมาคนเดียวเหรอครับ
มาหลายคนฮะ
พี่ มีผู้หญิงด้วยเปล่า
มีครับ
กูนึกแล้ว
ว่าแล้ว
ลูกผมมีตังค์ครับพี่
โอ้พี่พี่คนรวยเหรอ
ครับผม
เอาแล้วทำไมมาเที่ยวคนเดียวล่ะครับไม่พาครอบครัวมามีครอบครัวไหมครับเนี่ย
พ่อแม่คือแม่ผม
ผมถามเรื่องครอบครัวมีครอบครัวยัง
ก็ ไม่มี
นี่
แม่ผมบังคับให้แต่งงานผมไม่ชอบ
กูไม่อยากรู้เลยไม่อยากรู้เรื่องแม่มึง ถามว่ามาเที่ยวทำไมมันมาคนเดียวมันอันตราย
ก็มาเที่ยวทำไม
อืม
ก็คือเรื่องที่ไงก็คือไม่สบายใจ
เรื่องแม่
แม่จะจับแต่งงานไม่ชอบ
โอ้ยบางคนรุ่นสมัยนี้มันเป็นอะไรกันว่าคนไม่ชอบก็ไปให้บังคับกัน
โอ้ย
ผมก็เลยมาเที่ยวตามภาษาวัยรุ่นนะพี่
เหรอ
ครับผม
พ่อแม่ทำกิจการอะไรพี่
พ่อ
อืม
พ่อพ่อเสียแล้ว
เป็นเป็นอะไรอ่ะ
ตะขาบกัด
กัดตรงไหน
น่าสงสารพ่อมึงนะ
อืม
แกแพ้ไงแพ้แพ้ตะขาบ
คนคนแพ้แพ้นะ
คนแพ้แพ้
หมูหมูเนี่ยตะขาบเลื้อยผ่านเนี่ยหมูตายนะ
ไม่รู้
กัดเหรอ
ฮะ
มันกัดเหรอ
เอาจริงนะหมูแพ้ตะขาบมึงรู้เรื่องมั้ยเนี่ย เอาจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะ
อันนี้ไม่ไม่รู้จริงๆไม่รู้จริง
จริงๆถ้าหมูฟาร์มหมูเนี่ย
กูว่ากู เออ
มันเหมือนจะพร้อมใจกันตายถ้าเกิดมีลูกหมูอยู่มันสักสิบกว่าตัวอยู่ในคอกนะ
เออ
ถ้าตะขาบเลื้อยผ่านปั๊บตัวหนึ่งตายปั๊บมันตายตามกันหมดหมดเลย
ไม่ได้ตายได้ไงก็ตะขาบไม่ได้กัด
กูไม่รู้เนี่ยจริงๆเรื่องจริง
เอามึงไม่รู้มึงพูดยังไงอ่ะ
มันเป็นเรื่องจริง
จะมาพูดต้องรู้จริงนี่
เอามึงไปถามคนโบราณโบราณสิจริงๆถ้าหมูหมู
คนโบราณก็ตายหมดแล้วจะถามใครอยากถามมึงนี่แหละ
กันนั่นแหละกันนั่นแหละถ้ามีตะขาบเข้าไปในเล้าหมูเลี้ยงหมูแต่มันทุกปีสองปีเนี่ย
เออ
ถ้าตัวหนึ่งมันเลื้อยผ่านตัวหนึ่งปั๊บถ้าหมูหมูตัวนั้นตายนะมันจะตายยกคอก
มันจะตายด้วยสาเหตุอะไรมันป่วย
กูไม่รู้ แต่เขาเล่ามาอย่างนั้นแต่คนแพ้ก็แพ้อย่างพ่อมาตายเพราะตะขาบบางคนโดนโดนโดนกัดไม่เป็นไรก็มีนะไม่แพ้
ใช่ มีมีมี
ไม่ไม่ไม่เป็นหมูตายหมูตายหมดเลย แล้วก็ปวกเหมือนกันปวกกินได้นะปวกอ่ะ ตอนแรกมันเป็นปวกแต่พอพอ
หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวปวกกินได้
เออตอนแรกมันเป็นปวก
หน้าหน้าตามึงก็อย่างนี้อยู่แล้ว มึงจะมากินสายพันธุ์เดียวกันอีก
พอมันเป็นแมงเม่าไง พอโตๆมันเป็นแมงเม่าแล้ววันที่ทอมโปเป็นแมงเม่าปั๊บเนี่ยรู้ไหม
เออ นี่กูตกน้ำมากูขึ้นมาเพื่อฟังมึงเล่าเนี่ย พวกงูพวกหนูตะขาบอะไรพวกนี้เหรอ
อยู่ในป่าต้องฟัง
พอมันเป็นปวกที่ไม่เป็นรังมันพอมันโตปั๊บมันมีปีกปั๊บมันก็
เป็นแมงแมงเม่า
เป็นแมงเม่า
นี่คือวันตายวันวันสุดท้ายนะ
เหรอ
วันตายวันสุดท้ายของมันนะเนี่ยที่มันมีปีกพอไปบิน ในในไฟอ่ะ
เออ
พอบินเสร็จปั๊บมันก็จะตายนะมันร่วงลงมาตายนี่คือวันสุดท้ายของมัน เอ้า เอาจริง จริงๆ เอาจริงๆหัวหับจริง
เขามีสิทธิ์โห่ได้ว่ามันจะจริงหรือไม่จริง
มันเป็นความรู้จริงๆนี่เชื่อป่ะเนี่ย
เออ
เอาเรื่องจริงที่ว่ามันบินเข้าไฟปั๊บเนี่ยนี่คือวันสุดท้ายวันที่มันจะต้องต้องต้องตายมันบินมันบินอยู่นั่นในไฟบินจนหมดแรงมันก็ตายวันสุดท้ายของมันเหมือนปลาแซลมอนเห็นไหมปลาแซลมอน
อีกแล้ว ยาว
ปลาแซลมอนเนี่ยเอาจริงปลาแซลมอนเนี่ย วันตายของมันคือวันวันตายของมันคือวันที่มันว่ายน้ำทวนขึ้นมา
ว่ายทวน
เนี่ยเหมือนกูมานั่งดูสารคดีสัตว์ป่ากันแหละ
นั่นแหละคือนั้น
มีวิชาอื่นอีกไหม
ไม่มีเล่าให้ฟัง เล่าให้ฟังนั่นแหละจำไว้นะแมงเม่าคือวันสุดท้ายมันที่มันบิน
เออ เออ
อ่ะพี่โอเคเดี๋ยวพี่พักผ่อนไปเรื่อยนะ
อ่ะ พักก่อนเลย
ไปไหนหาดผมเองแหละเนี่ยเออหาดเองเดี๋ยวกระเป๋า
ครับ เออเหรอ
เกี่ยว
พี่เก็บให้
เดี๋ยวไปเก็บ
เดี๋ยวจะรอ
เปิดห้องไว้
บ้านอยู่นั่นน่ะนะเจอกันนะ
ครับ เหรอ
โอเคเจอกันเจอกันนะ ปลาทู รู้จักปลาทูป่ะ
รู้ครับปลาทูนี่คือปลาสองตัว
ไปไปเถอะ